ไอเสมครับ
ครับ
ขออีซูซุสี่ประตูเกียร์ออโต้ขอผ่อนบังขามหมื่นเด้อครับไอเด้อ
นะเอาอี
ไอเสมใจดี
<laughs> โอ้
ไอเสมรูปหล่อ
โห
โอ้ยไอเสม
ว่าไง
หล่อพูด
<laughs> เฮ้ยอันนี้มันความจริงไม่ต้องพูดก็ได้รู้ๆกันอยู่ <laughs> เอาสาระ
เออ
เอาสี่ประตูผ่อนไม่ข้ามหมื่น
บ่ขามหมื่น
นะ มันมีแต่ตัว S ธรรมดาที่อื่น
น่ะ
นะแต่มาหาไอเสียมบซิ่ง ไม่ให้ตัว S หรอกเดี๋ยวเอาตัวท็อปไปเลย
ให้ตัวไหน ปาโท
เอาตัวสเทลไปเลย
โอ้โห
นี่ นะสี่ประตูสเทลยกสูงเกียร์ออโต้ผ่อนไม่ข้ามหมื่นเป็นไงเดี๋ยวมาดูกัน นะชุดแต่งสเทลนี่สเทลจะมีตัวนี้เห็นไหม
โอ้ยไอ้
เส้นขาวๆ
โอ้ยไอ้คือว่าอัดไอ้คลิปคันนี้แต่ไวๆเนี่ยไอ้
ทำไม
มันออก37
<laughs> ก็ออก37 มา
โอ้ ยเต็มเลยไอ้เอ้ย
นะเครื่อง 3,000 โอ้โหเครื่องสวยมากนะแผ่นเพจเดิมร่องแก้มเดิมฝากระโปรงเดิมมอกติ๊กเกอร์ เดิมหมดจากศูนย์ นะเป็นเครื่อง 3,000 ตัวท็อปรุ่นพิเศษรุ่นเครื่องบินรบหรือว่าเรือรบนั่นเองดูดิเป็นรุ่นของสเทลพร้อมกับจัดทรงยีราฟเกียร์ออโต้ด้วย นะแม็กเวลยางยีราฟ
อืม
แค่เล็กน้อย นะไฮแลนเดอร์ 3,000 VGS Turbo นะเกียร์ออโต้จอ Android เบาะฝั่งซ้ายธรรมดาแบบปรับเบาะฝั่งขวาปรับไฟฟ้านะครับ
สุดยอด
นะยอดจัดได้ล้นจัดได้เหลือ พี่น้องไปรถไม่ป้ายแดงปรับดาว 15% 20% บ่อยากออกรถจากบาท
ครับ
มาหาไอเสียมมาเอาสเทลเขานี่
ครับ
ยอดจัดได้ 600,000 700,000 ไอเสียมขายบ่ฮอด
โอ้ใจดี
ขายแค่ 500,000 กว่าบาท
พระโพธิสัตว์
และที่สำคัญผ่อนไม่ข้ามหมื่นด้วย
โอ้เจ้าแม่กวนอิม โอ้ย
นะเป็นตัวสเทล4ประตู เครื่องบินรบเรือรบแก๊ปหลังอากานะคาร์บอนแม็กเวล และเป็นตัวท็อปและท็อป Z Passive
โอ้ยสุดจัด
DDI
สุดจัดนายกตู้บอก
<laughs> รถ
ถึงนายกตู้ลาออกก็ยังกลับมาสมัครแล้วบอกว่าสุดจัด โอ้
เบาะฝั่งนี้ปรับไฟฟ้า โอ้เป็นออปชั่นมันหลายไปว่าไล่เบอร์ไปกันได้ไป
อะไรบอหมดหรอก
กุญแจรีโมท
ครับ
เกียร์ออโต้ นี่ขับไปพักขาได้
ทำไม
ขับขาซ้ายก็ได้
มาสิตายก่อนนะ
<laughs> ขับขาขวาก็ได้
โอ้ยอย่าสิปีเล่นครับตกเว้ย
ฮะ
อย่าสิปีเล่นครับ
เอาไม่เคยเห็นเหรอ
เคยเห็นอยู่มันสิตายก่อน
มีบางคนผู้หญิงเห็นขับขาซ้ายอยู่เขาถนัดซ้ายอ่ะ เคยเห็นไหม
เฮ้ย
มีลูกค้าอยู่เดี๋ยววันหลังกูจะให้มึงนั่งรถด้วยลูกค้าขับขาซ้ายนั่งไหม
เนียนบ่
นั่งด้วยไหม
บ่
<laughs> ทำไม
กูย่าน
<laughs> เหยียบทั้งกระเล่งทั้งใหญ่ พี่น้องเคยเห็นไหม นะคนขับรถขาซ้าย
บ่
นะ
บ่เคย
บ่เคยบ่
บ่
นะอย่าวางสั้นมาอยู่เห็นผู้ใหญ่นั่นไหม
ผู้ใด
แล้วมีขาเดียวแล้วยังขับขาซ้ายได้เลย
เหรอ
เออ
โอ้คือเก่งเดี๋ยวไว้ อันนั้นมันเป็นความจำเป็นต้องขับ
อ๋อเหรอ
แต่ว่ากล้าไปนั่งน้ำหลอกย่าน
แต่กันมนุษย์คนดีๆขับขาขวาเถอะเนาะ
เออ
แต่ก็มีอยู่เด้คนขับขาซ้าย
มี เมืองนอกเขาก็ขับอยู่
นะแต่ว่าเกียร์ธรรมดาก็ทั้งซ้ายทั้งขวา แต่ว่าคันเกียร์ออโต้เนี่ยขับขาซ้ายผู้ใดขับขาซ้ายนะคอมเมนต์บอกเนี่ย
คอมเมนต์บอกนะ
เคยจะไปเรียน
สิไปเรียนน้ำดอก
สอบไปขับขี่ของเจ้า
เออ คือสิเก่งเนาะ
เอาไม้เก่ามือโล โบไปเรียนขับขาสองขับขาซ้ายนั้นไปเอ้ย
บ่มีแนวสิเว้าแล้วเนาะ
รถสวยมากเครื่อง 3,000 นะผ่อนไม่ข้ามหมื่นสเทลคันนี้รถเดิมจากศูนย์การันตีให้ นะใครไวคนนั้นได้เพราะว่ารถสวยมากของดีของสวยต้องรีบนะจ๊ะ ออกรถ0 บาทผ่อน10,000เดียวฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนส่งฟรีทั่วไทยเหนืออีสานกลางใต้นะจัดได้ทุกอาชีพมาเลยเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับ6 ล้อขับ10 ล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงลอยตลาดนัดคลองถมประมงทุกอาชีพออกรถ0 บาทส่งฟรีฮอดหน้าบ้านไอเสมรถซิ่งจัดให้เป็นกำลังใจให้ไอเสมแล้วก็ทีมงานพิมพ์คำว่า
โคตรสุด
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 โคตรสุด โคตรสุด
โคตรสุด
ไอเสมของแท้ไอเสมคนจริงไอเสมจัดให้ไอเสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้านแจ๋ว